สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน อยู่กับผมช่างแสงนะครับ มื้อนี้ผมสิพาท่านผู้ชมมาศึกษา หาสาเหตุ ของมอเตอร์เครื่องซักผ้านะครับ ว่า เป็นหยังมันคือเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังได้เนาะครับผม อันนี้เครื่องซักผ้า ของ ทุกรุ่นแล้วครับผมมันก็ เพิ่นก็ติต่อไว้ ให้มันเดินหน้ากับถอยหลังได้เนาะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่งเนาะครับผม ครับผม หยุดครับผม ถอยหลังครับผม หยุดครับผม เดินหน้าครับผม นี่ มื้อนี้เราสิมาหาสาเหตุกันเนาะครับว่ามันเป็นหยังคือเดินหน้ากับถอยหลังได้เนาะครับผม ในมอเตอร์ตัวเดียวกันเนาะครับผม อ่า สวิตช์ด้านในนะครับของ เครื่องซักผ้านะครับผมมันสิมีสามขานะครับผม หนึ่งสายเมนนะครับผมแล้วก็สิมี สายย่อยอีกสองเส้นนะครับผมเป็นสามสามเส้นนะครับผม หรือว่าเรียกเป็นขาก็สิเป็นสามขานะครับผมในสวิตช์ตัวเดียวกันเนาะครับผม อ่า วิธีการก็คือ ว่าลานนาฬิกา เมื่อเฮาหมุนไปนะครับผม มันก็สิ ไปขาหนึ่งก็สิไปสัมผัสกับ ขาขาสายเมนก็สิไปสัมผัสกับอีกเส้นหนึ่งเนาะครับผม เมื่อ มันหยุดนะครับผมมันดีดกลับ มันก็สิไปสัมผัสกับอีกข้างหนึ่งครับผมเฮ็ดให้มอเตอร์ เดินหน้าแล้วก็ถอยหลังนะครับผม ในตัวเดียวกันเนาะครับผม มา เว้าอธิบายแล้วบ่เห็นภาพเนาะครับผม <laughs> เดี๋ยวผมสิ ต่อให้เบิ่งกันแล้วกันนะครับผม ต่อให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะครับผมว่าเฮ็ดแบบใดเนาะครับผม อ่ามอเตอร์เครื่องซักผ้านะครับผม เพิ่นสิมีลายวงจรเขียนไว้ตรงนี้นะครับผม ตัวนี้ อ่า อย่างนี้ blue ตีนี่ครับตรงผมตัวตัวล่างนะครับผม blue น้ำเงินเนาะครับผม ต่อเดียวๆต่อกับสาย neutral ได้เลยครับผม blue ตัวกลางนี่ red นะครับผม แล้วก็ yellow นะครับผม ไปไปทดลองต่อกันเบิ่งครับผมว่า ต่อแบบใดเนาะครับผมให้มัน เดินหน้าแล้วก็ถอยหลังได้ในตัวเดียวกันเนาะครับผม อ่าลืมบอกไปครับผมว่า มอเตอร์หมู่นี่นะครับผม <laughs> ที่เห็นอยู่นี่สามตัวนี่ครับผม คือมอเตอร์ของเครื่องปั่นแห้ง ทั่วไปนะครับผม นี่เป็นของซัมซุงนะครับผมอันนี้ก็ เป็นของอันใดบุนี่ครับผม <laughs> ให้เอ๋อเผาครับผม มันก็สามารถถอยหลังได้คือกันครับผม อ่าทั้งทั้ง ทั้งเครื่องมอเตอร์ซักกับมอเตอร์ปั่นแห้งก็สามารถเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังได้คือกันนะครับผม อ่าไปเบิ่งวิธีการต่อกันเลยครับผม วิธีการต่อของผมนะครับผม อ่าเดี๋ยวก่อนนะครับผม นี่มีแคปตัวหนึ่งนะครับผม แคปตัวหนึ่งสายสี่เส้นนะครับผม เลือกเอาที่ว่า สิบสองไมโครนะครับผมสิบสองไมโครมี อ่า red กับ yellow นะครับผม แดงกับ เหลืองวันเทาะบอกง่ายๆเนาะ อ่าคู่นี้ไม่ต้องไปสนใจมันครับผมเอามาคู่หนึ่งครับผม แดงกับเหลืองครับผม อ่า แล้วก็ ตอนตะกี้ผมอ่านเนาะครับผมอ่าน ลายวงจรของมอเตอร์ บูต่อตรงนะครับผม แล้วก็นี่แนวอีกขาดว่าใดอีกอย่างหนึ่งก็คือปลั๊กครับผม ปลั๊กที่มีแบบนี้ครับผม ที่มีสาย แบบนี้เนาะครับผม เอา ต่อสายปลั๊กกันครับผม อยากต่อเส้นไหนก่อนก็ได้ครับผมว่าเป็นหยังต่อมอเตอร์ก่อนก็ได้ครับผม ว่าเป็นหยังใดคือกันครับผม ต่อปลั๊กก่อนครับผม มันให้แน่นครับ ได้แล้วหนึ่งเส้นครับผม หนึ่งเส้น บูต่อตรงครับผมน้ำเงินนะครับผมต่อตรงเลย อืม โตะมาดีกว่าครับผมมันเห็ดว่าถนัด นี่สายอยากหลายแน่เนาะครับผม บู แต่โตะมาแล้วครับผม <laughs> บูต่อตรงนะครับผม อ่า บูต่อตรงครับผม นี่ต่อต่อเข้าไปเลย บูต่อตรง แล้วก็ อ่า สายเหลืองครับผม สายเหลือง ก็ต่อเข้าไปอีกนี่ครับผม ต่อเข้าไปเสร็จนี่ครับ นี่ต่อเข้าไปเลย นี่ ต่อเข้าไปเป็นคูแบบนี้เลยครับผม แน่นบ่เนี่ย <laughs> มือนี้ได้ terminal มาครับผม นี่เป็นช่องเป็นช่องแบบนี้เป็นเอื่น terminal เนาะ <laughs> นี่ นี่เอา คู่นี้ครับผมคู่แดงกับต่อตรงเข้าไปแบบนี้เลยครับผม นี่ คู่แดงกับต่อแบบนี้เลยครับผมผ่านแคปครับผม สายปลั๊กอีกเส้นหนึ่งครับผม นี่ สายปลั๊กอีกเส้นหนึ่งครับผม ต่อเข้าไปตรงนี้ครับ เอาหลุดซ้ำเส้น <laughs> หลุดซ้ำครับผม ต่อเข้าไปตรงแดงครับผม สายแดงหลุดซ้ำ สายแดงมันหลุดได้ไงเนี่ย มันกุดครับผม นี่ ต่อเข้าไปแบบนี้เลยครับผม นี่ โอเคนะครับผม อันนี้ก็คือสายปลั๊กนะครับผมนี่ สายปลั๊กเส้นนี้ต่อกับสายสีน้ำเงิน สายปลั๊กเส้นนี้ ต่อกับสีแดงครับผม อ่ะ ทดลองเสียบปลั๊กครับผม เดี๋ยวเอาเทปพันไว้อีกหน่อยครับผม แนมเห็น ว่ามันไปทางไหนเนาะครับผม คันว่าสั่นทีนี้โมเห็นครับผม เสียบปลั๊กครับผม จะจ่อเลยมั้ยเนี่ย <laughs> เสียบปลั๊กครับผม <laughs> นี่เดินหน้าเนาะครับผมตอนนี้ หมุนไปทางนี้นะครับผม อืมโอเค สลับเส้นครับผม เอาสายปลั๊กอีก ที่ต่อกับเส้นแดงมาใส่เส้นเหลืองครับผมบาด อย่าลืมถอดปลั๊กนะครับผม ที่ดูดเอาครับ <laughs> ตายขลอเลย <laughs> จับไว้จักน้อยครับผมที่ดินตกเตียง เสียหายนะครับผม นานเนาะครับผม หมุนกลับกันบ่ครับผมถอยหลังเนาะครับผม อ่าตอนนี้ถอยหลังเนาะครับผม พอเข้าใจนะครับผม เดินหน้ากับถอยหลัง เดี๋ยวผมสิเอาสายไฟเส้นหนึ่งครับผม มาต่อกับ อ่า ตัวนี้ครับผม เดี๋ยวเอาไหมครับผม เหยียดให้มันเบิ่งง่ายเนาะครับผม นี่ นี่มัดไว้ก็ได้ครับผมเนี่ย มัดใส่กันไว้ก็ได้ครับผม นี่มัดแบบนี้เลย คันบ่เอาใส่นี่ไว้มันติดดินไปถือตัวอื่นครับผม มันติดระเบิด มันต้องใส่ตัว ล็อกไว้ เทอร์มินอลไว้ครับผม ก็มัดไว้เลยครับผม มัดไว้เลย เอามาใส่อีกช่องหนึ่งครับผมเนี่ยมันตรงกัน นี่ ลักษณะการทำงานมันก็สิ ปักมาขานี่มันก็สิติด หมุนไปทางหน้า ปักมาขานี่ <laughs> มันก็สิ หมุนถอยหลังนะครับผม มันก็สิหมุนกลับไปกลับมาแบบนี้เนาะครับผม อ่ะ ลองต่อกันครับผม ตอนนี้ขาสวิตช์ ปัก สับสวิตช์มาหาสายสีแดงครับผม เสียบปลั๊กทดลองครับผม จับไว้จักหน่อย นี่ เห็นไหมครับผม โอเค เห็นบ่ อ่า หมุนไปทางหน้านะครับผม บาดนี้ก็ หยุดแล้วครับผม มอเตอร์หยุด ปัก ดีดมาฝั่งนี้ครับผม เสียงมอเตอร์ เสียงสวิตช์ไฟดังปักเลย ดีดมาขานี่ครับผม ดีดมาขานี่ อ่า จับไว้ครับผม ที่ดินตก นี่ อ่า อ่านเห็นบ่ครับผม หมุนกลับหลังครับผม โอเคครับผม ก็ติด ดีดกลับไปกลับมาอยู่ปานนี่แหละครับผม พ่อปนี่ครับผม โอเคครับ สำหรับคลิป อ่า หลักการ ของมอเตอร์นะครับผม ที่เดินหน้าถอยหลังนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับผม วิธีต่อค่ะเฮ็ดแบบนี้แหละครับผม คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ